สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวเอาอีกแล้วนะครับรถเข้าใหม่ของร้านบีทไบช็อปนะครับรถวิ่งหลักพันโล และก็มือเดียวทั้งสามคัน
อ่า
แล้วก็หลักพันโลทั้งสามคันนะครับเป็นรถเข้าใหม่ของร้านบีทไบช็อป ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ยอดฮิต
จะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วในตลาดรถบิ๊กไบค์ตอนนี้เพราะว่า
อ่า
ราคาเขาไม่แพงออกรถศูนย์บาทได้นะครับใครเครดิตดีนะครับ
อ่า เครดิตดีก็ดาวน้อยผ่อนสบาย
ใช่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ดาวน้อย
มาเรามารีวิวกันแบบว่าคันต่อคันเลยว่ามีของแต่งอะไรกันบ้าง
อย่างเงี้ย
มาเริ่มกันที่ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันแรกเลยนะครับรถมือเดียวเหมือนกันแล้วที่สำคัญปีสิบเก้าของแต่งจัดเต็มมีอะไรบ้าง
อ่า รถวิ่ง เก้าพัน โลนะครับ ตัวนี้
เก้าพันโล
จะมีการสะบัดนะครับ Hyper Pro อาร์ เอส ซี ตัวนี้จะเป็นตัวเลเซอร์ตัวท็อปสุดนะครับ
อ่า
พร้อมขาคามูอิก็ประมาณ สองหมื่น แล้วนะ
นี่เป็นไง
อ่า
กันแท้ง
มี กันแข้งท่อแต่ง เจ บี Racing นะครับ ยางเป็น Pirelli ครับ ตัวนี้เบิกมาใหม่เลยนี่ดอกยังหนาอยู่เลย
เอาง่ายๆเบิกใหม่อ่ะเพิ่งแตะพื้นได้ไม่ถึงยี่สิบโลเลย
อ่า ใหม่มากตัวเนี้ย
อ่ะ แล้วก็แบบว่าไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไฟเลี้ยวแต่งแล้วก็ท้ายสั้นแบบพับได้
เนี่ย เป็นท้ายสั้นแบบพับได้นะ แต่อันนี้
โอ้ท่อแม่งหล่อจิ๊บหล่อจัดเลย
ตัวนี้จะเป็นท่อ เจ พี Racing นะครับ แล้วก็มีการแฮนด์นะครับ
อ่า
อ่ะ
อ้าวมีการหม้อน้ำให้ด้วย
คันนี้
อ้าวครับ
ราคาเป็นไงบ้างพี่
คันนี้ดาวหมื่นเก้าค่างวดอยู่สี่พันแปด
ค่างวดสี่พันแปด
วิ่งเก้าพันโลปีสองพันสิบเก้า
เงินเดือนหมื่นกลางๆซื้อได้แล้ว
หมื่นกลางๆหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแปดดาวหมื่นเก้าเลย
อ่ะหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดมาเลย
อ่าปีสิบเก้าไม่ชอบอ่ะพี่พี่ผมอยากได้ปียี่สิบสามอ่ะยี่สิบสามมาแล้วเครื่องดำ
นี่ตัวนี้ปียี่สิบสามนะครับ ตัว
เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนแล้วกัน
ตัวปียี่สิบสามจะได้เครื่องดำนะ
อ่ะ ยี่สิบสามได้เครื่องดำแล้ว
ได้
อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังหน่อย ประมาณนี้
คันนี้วิ่งเท่าไหร่พี่บิ๊กห้าพันโล
คันนี้ห้าพันโลรถมือเดียวทั้งสามคันเลยนะ
อ่านี่ดู
แล้วก็ที่วิ่งหลักพันทั้งสามคันเอามาแบบคัดสรรมาแบบ
เอาแบบว่า
สภาพป้ายแดงให้เลย
ป้ายแดงจริงๆรถเนี้ย
นะ ดาวหมื่นห้าค่างวดอยู่ห้าพันเจ็ด
โอ้โหแม่เจ้าปียี่สามนะ
อ่า
ค่างวดแค่ห้าพันเจ็ด
ใครซื้อเงินสดก็เอาไปสองแสนสี่
อ่าจัดไปนะ
อ่า อันนี้ปียี่สิบสามนะมาปียี่สิบสองคันนี้ก็แต่งเต็มเหมือนกัน
โอ้โห อันนี้บอกเลยว่าน่าจะสวยสุดแล้วในตระกูล หกห้าศูนย์ อาร์ นะ
พอมาแต่ง ซี บี อาร์ พันใช่ไหม
ใช่แล้วแต่งสวยมากนี่ดูรายละเอียดนะตัวนี้เป็นครอบนะเป็นครอบ
แต่แต่ยังยังแต่ยังคงใช้โครงเดิมอยู่
อ่ายังเป็นโครง
แต่มีครอบเพิ่มนะครับน่านี่เป็นไงครอบเพิ่มเฉยๆนะครอบครอบครอบเขาเรียกอะไรครอบ
นี่ ครอบ
ครอบเฟรม
ครอบเฟรมเข้าไปอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อ่าได้ท่อแต่งไดนามิกด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะรถมือเดียวอีกต่างหากแล้วก็ที่สำคัญวิ่งกี่โล
สามพันโลเท่านั้นเอง
เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังหน่อยแล้วกัน
รถมือเดียว อ่า
แม่ขนาดกุญแจกุญแจยังหล่อเลยเห็นไหมดูดิ
แขนหล่อทุก
แม่ เปลี่ยนยังหล่อเลย
หล่อทุกอนูจริงๆอันเนี้ย
อ่า สามพันหกร้อยกิโลเมตรนะครับสองแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
ราคาพิเศษและเร้าใจคันนี้สองแสนห้าหมื่นห้าพันบาทตัวนี้คอสอยี่สิบสองเลย
อ่าแล้วก็รีวิวให้ทั้งหมดสามคันแล้วนะครับส่วนใครที่สนใจก็พี่บิ๊กมีโปรโมชั่นให้นะครับตอนนี้นะครับซื้อกับพี่บิ๊กนะครับมีฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้
ครับ อ่า
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่ต้องเสียฟรีโอนฟรีพรบฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าเซ็นเอกสารนะครับและที่สำคัญตอนนี้ใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑล
จัดส่งให้ฟรีครับ
จัดส่งให้ฟรีส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีบริการจัดส่ง
แต่ว่า
นะครับเดี๋ยวทำส่วนลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทำส่วนลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยและที่สำคัญผู้หญิงผู้ชายซื้อบิ๊กไบค์กับเราได้นะบอกไว้ก่อน
มาได้เลย
ใครที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ยซื้อกับพี่บิ๊กได้หมด
อ่า
อ่า
หรือใครที่สนใจรถรุ่นอื่นๆนะเราก็มีให้บริการอีกเพียบเลยนะครับ
อ่า อ่าสอบถามกันเข้ามานะครับใครที่สนใจรุ่นอื่นๆเราก็มีให้รุ่นอะไรเขาเรียกหลายรุ่น
โอ้โหเรามีให้เลือกทุกรุ่นเลยอ่ะ
อ่าเราฝากไว้เขาเรียกอะไรฝากไว้ก็รีวิวนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในรีวิวหน้าวันนี้พี่บิ๊กขอตัวลาไปก่อนกับน้องไอซ์นะครับฝากไว้ด้วยคร
อ่ะ ขอบัคุณครับ
บ